อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอใช่ไหมครับ วันนี้ก็อยู่มาอยู่ที่หน้าโรงงานนะครับ โรงงานของมิตซูมารุนะครับ พอดีมาทดลองรถ รถจักรยานไฟฟ้าหรือว่าสามล้อไฟฟ้านะครับเอ่อมาดูราคากันหรือว่ามอเตอร์ไซค์เล็ก ๆ นะครับ ต่างๆนะครับ เป็นมิตซูมารุเขานำเข้ามานะครับ แมวก็พา พาลูกสาวมาหาหมอครับวันนี้ก็เลยมาแวะดูนิดนึงนะครับ โอเคมาดูกันเลยนะครับ เพื่อ จะดูเป็น เผื่อเอาไป ชาร์จพลังงานโซลาร์เซลล์ที่สวนนะครับ ก็ขับไปไปสวนไป นาอะไรต่างๆได้นะครับ ก็ดูมาดูราคานิดนึงนะ อ่ะ โอเคพาเจ้านายใหญ่มาหาหมอ อืมนี่นะครับ อ่ะมาดูราคานิดนึงนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ อ่ามอไซค์เล็กเนาะ มอไซค์เล็ก เล็ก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 อ่าจักรยาน เนี่ยมีสกูตเตอร์ นะครับเท่าที่เห็น ราคาห้าพันแปดนะครับ แล้วก็ ตัว อ่ามอเตอร์ไอจักรยานไฟฟ้า เก้าพัน บาทนะครับ รุ่นนี้ ก็มีสามอ่าจักรยานไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วแต่รุ่นนะครับอ่า เจ วาย หกพัน นะครับ มอเตอร์รู้สึกจะเป็นสามอ่าสามร้อยห้าสิบวัตต์หมดใช่ไหม อ่าสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับถามคนขาย อ่าก็คือไอ้ตัวราคาสูงๆมัน อ่าเมื่อกี้ลองขับแล้วก็ก็จะแรงกว่าราคาถูกนะครับ แรงกว่าวิ่งได้ไกลกว่า แต่ส่วนมากจะวิ่งได้สามสิบเนาะ
สามสิบสี่ห้า
ความเร็ว สามสิบไอ้นี่สี่สิบห้าใช่ไหม
สี่สิบสี่ห้า
อ๋อสี่สิบสี่ห้าไอ้นี่ตัวนี้จะ
สามสิบสามสิบห้ากิโล
สามสิบ สามสิบสามห้า วิ่งได้ไกลสามสิบกิโลตัวนี้
สี่สิบกิโล
สี่สิบกิโลนะครับอ่าถาม คนขายแล้วพวกนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะสี่สิบกิโลเหมือนกันมันมันจะแตกต่างกันที่โทนสีแต่นี้เป็นโทนนะคะ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับแล้วสามล้อนี่นะครับ
สามล้อสามสิบเหมือนกันค่ะแต่ว่า
อ๋อสามสิบนะครับนี่นะครับอ่า
กำลังมันหนัก
อืม
รถมัน
โอเค
ใช้งานหนัก
สามสิบเราวิ่งนี่ไกลเท่าไหร่ครับสามล้อ
สามสิบถึงห้ากิโล
สามสิบถึงสามสิบห้ากิโลเมตรนะครับโอเค อ่ะก็มีสามล้ออย่างนี้อีกเหมือนกันไอ้นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช้พลังงานเยอะค่ะเป็นสามล้อ
อ่าหนักแล้วก็มีใหญ่สุดตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ใช่ไหมลองขับแล้วมันจะใส่สายด้านหลังนะครับ หรืออาจจะ มันจะมีแกว่งๆด้านหลังแต่ก็ตัวนี้มีมีเบรกมือนะครับเบรกมือด้วย อ่ะเดี๋ยวจะลองขับสักคันดูนะครับนี่ โอเค อ่า ก็เอาไปชาร์จใช้กับพลังงานโซลาร์เซลล์ได้นะมันจะมีอะแดปเตอร์ชาร์จ ตัวนี้จะมี ตัวชาร์จอยู่ แล้วก็ตัว บางรุ่นเปิดดูแบตได้ขอขอเปิดดูแบตตัวนี้หน่อยครับ สีเหลืองคันเหลืองเนี่ยครับ ครับ อยากอยากเห็นกล่องแบตอ้าว หลุดละ นี่ลองขับอยู่ ตัวนี้รู้สึกจะขับดีอยู่ ครับ อ่า ตอนนี้อยู่อ่า ถนนบางบอนห้านะครับ อ่าครับอ่าเห็นก็บอกว่าตัวนี้สามารถถอดถอดยกไปชาร์จได้เนาะ
ค่ะ
ถอดถอดปลั๊กแล้วก็ยกไปนะครับประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวจะลองขับ คันคันนี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองขับ ต้อง มาแล้วก็เอาไปเฟิร์นถ่ายพ่อด้วย เอาเสียหน่อย เอาไม่งั้นก็จะ เอาวานนะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวต้องลองขับ มาถึงที่ต้องลองขับ อ่าดูไป ตอนนี้นี่จะมีแอร์เนาะ แอร์แล้วก็ลองขับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ มี step เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามตัวนี้ เบอร์ speed นะครับเปิดนี่มีไฟโชว์ เปิด แอร์ดังไฟเลี้ยว ตรงไหนไม่รู้เลี้ยว เบอร์หนึ่งก่อนแล้วกัน โอเคตัวนี้ก็โอเคนะขับคล่องตัวอยู่ มีขาตั้งคู่นะครับ ขาตั้งเดี่ยวด้วย เดี๋ยวได้ คันเหลืองนะครับ นี่ขาตั้งคู่
โอ้มันล็อกขาตั้งไว้อะค่ะพี่มันจะล็อกอัตโนมัติอะค่ะ
อ๋อแล้วขาตั้ง ต้องเปิดแจกันเหรอครับ
ไม่ค่ะก็คือเหมือนจักรยานนะคะ
อ๋อ
เตะออกเลย ใช่ค่ะ
โอ้ แปลว่าตัวนี้ สวยนะครับ อ่าตรงนี้หน้าหน้าจอจะสวยนะครับเนี่ย อันนี้มีล็อกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ามีล็อกกันขโมย
ใช่
ปิดนะครับ
แล้วก็จะเป็นรีโมทถ้ากดตัวนี้สองครั้งค่ะมันจะแบบไม่ต้องไม่ต้องใช้กุญแจค่ะ
อ๋อสองครั้ง
เปิดสองครั้งจะเปิดได้เลยคือจะเป็นแบบนี้
ต้องถอดกุญแจออกก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็นเหมือน push push start เหรอ
ใช่นี่ก็คือสตาร์ทแล้ว
อ๋อโอเค โอเคไม่ไม่ไม่ใช้กุญแจก็ได้นะครับ เลี้ยวนะครับ อันนี้จะนิ่มนะนิ่มนิ่มออกตัวดี smooth โอเค ว่ารู้สึกไอ รู้สึกว่าข้างในราคาราคานี่หน่อยก็จะ จะต่ำดี ต้องล็อกไป
ล็อกแล้วค่ะ
เออ อ๋อตัวนี้กุญแจไม่มีความหมายเลย
ใช่ค่ะถ้าเปิดตัวนี้ก็คือเปิดเปิดตัวเปิดค่ะ
ต้องเปิดในระบบ
เปิดกุญแจตัวเปิดใช่ ตัวเปิดอะค่ะอ่าหายไปแล้ว
ต้องปิด แล้วใส่กุญแจ อ่า
อันนี้คือสัญญาณการขโมยค่ะ
อ๋อ
เราเปิดตัวเปิดมันจะไม่มีเสียงแล้ว
ก็รีวิวดูคันนี้ขับคล่องดีนะครับ ไอ้สามล้อนี่ยังยังไม่ลองกันเอาแค่นี้แล้วกัน โอเคครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับเผื่อในการตัดสินใจ สวัสดีครับ